ตอนนี้ค่ะเรามีประสบการณ์นะคะจากผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ D-Braime นะคะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการด้วยค่ะต้องขอต้อนรับคุณแม่นาและน้องนิ้งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะแนะนำตัวคุณผู้ชมนิดนึงนะคะน้องนิ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัศกาค่ะ
ค่ะนะคะตอนนี้น้องนิ้งอายุกี่ขวบแล้วคะ
9 ขวบค่ะ
9 ขวบชั้นไหนเอ่ย
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3
ปีที่3แล้วนะคะส่วนตัวค่ะคุณแม่ให้น้องนิ้งทานผลิตภัณฑ์ D-Braime นะคะแล้วคุณแม่ได้ทานด้วยไหมคะ
ค่ะ ทานด้วยค่ะตัวเองก็ทานด้วยนะคะค่ะ
ทานด้วยนะคะแล้วก่อนที่จะทานค่ะตัวคุณแม่หรือว่าน้องนิ้งค่ะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความทรงจำบ้างไหมคะ
ค่ะก็จะมีเรื่องของการขี้ลืมนะคะส่วนใหญ่แล้วว่าเวลาน้องได้รับคำสั่งจากคุณครูมาเรื่องของการบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะนึกขึ้นได้ตอนแบบใกล้จะนอนแล้วและหรือว่าบางทีแบบตื่นเช้ามางอแงหงุดหงิดแล้วก็โยเยแล้วเราก็ถามว่าเรื่องอะไรเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาลืมสิ่งของที่คุณครูสั่งมาเขาก็จะโยเยค่ะแต่พอรับประทานไปช่วงหนึ่งสักประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะก็เห็นผลเลยว่าเวลาเราปลุกช่วงเช้าเนี่ยจะไม่มีอาการงัวเงียนะคะตื่นมาปุ๊บก็จะคือลุกขึ้นเด้งเลยอะไรเงี้ยแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ น้องจะสดใสเพิ่มมากขึ้น
ใช่ ค่ะค่ะ
นะคะ
ค่ะ
สังเกตจากก่อนทานนะคะแล้วก็หลังทาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้อง alert มากขึ้นกระปรี้กระเปร่าพร้อมรับสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นตอนนี้น้องนิ้งอยู่ชั้นป
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
.3 ใช่ไหมคะเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ 4.00 ค่ะ
โอ้โห 4.00 เรียกได้ว่าทำได้อย่างไรเก่งมากๆเลยนะคะทุกวิชาได้
ค่ะ
4 หมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
เก่งมากๆเลยนะคะอย่างนี้ก็คือเรื่องของสมองสำคัญมากๆนะคะแล้วมีวิชาไหนที่ชอบเรียนเป็นพิเศษไหมคะ
ใช่ ค่ะ
วิชาภาษาอังกฤษค่ะ
โอ้ โห ชอบภาษาอังกฤษด้วยไหนลองแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษกับคุณผู้ชมนิดนึงสิคะ
My name is Laksika Pusyanawin. My nickname is Ning.
โอ้น่ารักมากๆนะคะตอนนี้ค่ะอยู่ป .3 แล้วเกรดเฉลี่ย 4.00 เด็กหลายๆคนคงจะอยากรู้นะคะเคล็ดลับก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ D-Braime ค่ะเกรดเฉลี่ยของน้องอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ประมาณ3.5ค่ะ
เรียกได้ว่าเกรดเฉลี่ยก็เพิ่มมากขึ้น 4.00 นี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกวิชาน้องทำได้ดีหมดเลย
ค่ะ
นะคะแล้วน้องชอบเรื่องของกีฬาไหมคะน้องนิ้งคะ
ค่ะ
ชอบค่ะ หนูชอบเล่นเกี่ยวกับพวกกีฬายิมนาสติกค่ะ
โอ้ ออกกำลังกายยิมนาสติกด้วยนะคะแล้วส่วนตัวของคุณแม่ทานด้วยอยู่เนี่ยนะคะ
ค่ะทานอยู่แล้วค่ะ
ก่อ นที่จะทานคุณแม่มีปัญหาเรื่องของความทรงจำบ้างไหมคะ
ก็มีค่ะก็คือจะขี้ลืมบางทีแบบนึกขึ้นได้เฮ้ยจะไปเอาตรงนั้นแต่พอเดินไปสักพักนึงเฮ้ยลืมอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ มาเอาอะไรใช่ไหมคะเพราะหลายๆคนเป็นนะคะก็คือสมาธิสั้น
ใช่ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ลืมนะคะอะไรที่เรานึกก่อนหน้านี้
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ต้องถามพี่เก่งค่ะว่าสิ่งที่น้องเขาทานเนี่ยนะคะ D-Braime นะคะมีส่วนช่วยทำให้
อือฮึ ค่ะ
น้องเขาเรียนดีขึ้นไหมคะพี่เก่งคะ
ใช่ค่ะ คือมีส่วนโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าในสมองของเราเนี่ยนะคะ มันจะมีเรื่องของการส่งกระแสประสาทนะคะเขาบอกว่าเซลล์หนึ่งเซลล์เนี่ยมันจะมีเส้นใยอยู่เขาเรียกว่าเอ็กซอนกับเดนไดรต์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งกระแสประสาทตัวนี้เมื่อมันส่งถึงกัน นั่นหมายความว่าระบบการประมวลผลของสมองจะทำงานได้ดี แล้วเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยจะมีกระแสประสาทตรงนี้อยู่
อืม
ใครนะคะนำกระแสประสาทนี้มาใช้ได้มากกว่ากัน นั่นหมายความว่าระบบประสิทธิภาพในความจำเนี่ยก็จะเยอะกว่ากัน เพราะฉะนั้นพอน้องได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว
อืม
D-Braime เข้าไปนะคะก็ไปสนับสนุนในเรื่องของการส่งกระแสประสาทนะคะทำให้ระบบความจำของน้องเนี่ยดีขึ้นนะคะสมาธิในการเรียนก็มากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อืมน้องทานนานไหมคะ
นับตั้งแต่เดือนกุมภาค่ะที่ได้รับข้อมูลจากบริษัท
ค่ะ
D-Braime นะคะพอดีได้ไปมีโอกาสได้ฟังร่วมฟังบรรยายเกี่ยวกับ
ค่ะ
D-Braime โดย ผู้วิจัยที่มาจากอินเดียค่ะ
อ๋อคุณแม่รู้จักดีเบรมยังไงคะ
ค่ะ คุณพ่อเป็นคนนำ มาแนะนำที่บ้านนะคะแล้วก็วันนั้นบริษัทเปิดตัวเกี่ยวกับ
อ๋อ ค่ะ
D-Braime ที่บริษัทโดยตรงนะคะแล้วก็ตัวเองก็ได้ไปฟังข้อมูลโดยตรงจากนักวิจัยที่มาจากอินเดียค่ะก็ได้ทำให้มีความรู้สึกว่าตัวเองไว้วางใจนะคะแล้วก็คิดว่า
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคือลูกของเราฉะนั้นสมองเนี่ยทุกคนต้องใช้อยู่แล้วใช่ไหมคะคิดว่าเรามาดูแลตรงนี้ดีกว่าค่ะ
ค่ะ อืมแล้วน้องนิ้งทานดีเบมแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
หนูรู้สึกแบบตื่นมาไม่เพลียค่ะ แล้วก็เรียนหนังสือเก่งขึ้นอ่านหนังสือได้เข้าใจขึ้นค่ะ
อ๋อ จริงๆแล้วยากนะคะที่จะทำเกรดเฉลี่ยได้ 4.00 เพราะว่าทุกวิชานะคะอย่างบางวิชาน้องชอบภาษาอังกฤษเป็นพิเศษแต่บางวิชาอื่นเนี่ยนะคะถ้าเกิดไม่ได้สนใจเทียบเท่ากับภาษาอังกฤษนะคะถ้าเกิดเรื่องของสมองไม่ได้ดีพอนะคะไม่สามารถทำเกรดเฉลี่ย
ค่ะ
4.00 ได้แน่นอนนะคะแล้วส่วนตัวคุณแม่ค่ะที่คุณแม่ทานด้วยคุณแม่เห็นผลหรือว่ารู้สึกถึงผลลัพธ์ในชีวิตยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ส่วนตัวเองตัวเองมีอาชีพเป็นคุณครูอยู่แล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็คือมีความรู้สึกว่าเวลาคิดหรือว่าอะไรเนี่ยเกี่ยวกับโครงการงานต่างๆที่นอกเหนือจากการเรียนการสอนเนี่ยมีความรู้สึกว่าสมองนี่มันแล่นได้ดีอะค่ะคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆมันได้เยอะเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะสำหรับคุณแม่นี่นะคะก็ต้องถือว่าเป็นวัยผู้ใหญ่วัยทำงานนะคะพี่เก่งต้อง
ค่ะ
อธิบายเพิ่มนิดนึงว่าสำหรับการทำงานของดีเบมนะคะในตัวของน้องที่ยังเด็กอยู่กับของคุณแม่เนี่ยนะคะมีความต่างกันไหมคะในเรื่องของการทำงานของผลิตภัณฑ์ดีเบรมอะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือเนื่องด้วยตัวผลิตภัณฑ์ D-Braime เนี่ยนะคะ นอกจากเรื่องของการส่งกระแสประสาทแล้วนะคะ เป็น anti อัลไซเมอร์แล้วเนี่ยเขายังทำหน้าที่นะคะในการซ่อมแซมเซลล์ประสาทนะคะ แล้วก็สร้างเซลล์ประสาทใหม่เพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเซลล์ประสาทที่มันเริ่มเสื่อม มันถูกฟื้นฟูกลับมานะคะ พร้อมกับการสร้างเซลล์ประสาทใหม่นะคะ
อืม
มันก็จะทำให้สมองของคุณแม่เองที่ทานเข้าไปเนี่ยก็คือได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้น
ค่ะ แล้วส่วนตัวคุณแม่ทานนานไหมคะ
ก็ทานพร้อมกับน้องเลยนะคะค่ะ
อ๋อนะคะแล้วก็รู้สึกถึงผลลัพธ์
ค่ะ ใช่
นะคะหลังจากทานคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าเวลาตื่นนอนมาก็ไม่เพลียเหมือนกันนะคะเพราะว่าบางทีแบบทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะกลับมาพักผ่อนอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะแบบก่อนหน้านี้ก็มีความรู้สึกแบบ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงเวลาตื่นนอนมันเป็นอะไรที่แบบไม่อยากตื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอเราทานแล้วรู้สึกว่าเวลาตื่นแล้วมันไม่งัวเงียเหมือนมันที่น้องบอกว่าไม่เพลียมีความรู้สึกว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
สมองมันโล่งๆแล้วก็นอนหลับได้ลึกขึ้นนานขึ้น
ค่ะ อืมนะคะเรียกได้ว่ามีประโยชน์ตั้งแต่เริ่มตื่นนอนเราก็รู้สึกได้เลย
ค่ะ อ่า
ค่ะ
นะคะพร้อมที่จะรับรู้สิ่งใหม่ๆนะคะแล้วหลังจากที่คุณแม่นากับน้องนิ้งค่ะได้ทานไปแล้วรู้สึกเลยนะคะว่าดีเบรมมีประโยชน์ต่อเรามากมายขนาดนี้นะคะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ได้แนะนำใครทานบ้างไหมคะน้องนิ้งบอกเพื่อนบ้างไหม
หนูกำลังจะบอกแต่หนูยังไม่บอก
อ๋อนะคะก็คือตอนนี้เนี่ยนะคะรู้สึกเลยว่าตอนนี้ตัวเองแบบว่าดีขึ้นเก่งขึ้นใช่ไหมคะเดี๋ยวต้องบอกต่อเพื่อนแล้วคุณแม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีโอกาสแนะนำลูกเพื่อนนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็เขาก็ไปทานได้จากการที่เขาอยู่สักประมาณป .4 อะค่ะ จากการที่คุณครูเนี่ยจะคอยมาบ่นว่า เนี่ยวันนี้ลูกมีพฤติกรรมอย่างนั้นพฤติกรรมอย่างนี้ไม่นิ่งนะอย่างนั้นอย่างนี้เงี้ยพอเขาให้ไปให้ลองทานนะคะปรากฏว่าคุณครูเขาก็ชมมาว่าไปทำอะไรมาลูกถึงได้นิ่งขึ้นอะไรคะแล้วก็
ค่ะ อ๋อ อืม
สมมติว่าอย่างวันนี้ลูกเขากลับมาโรงเรียนแล้วเขาก็จะมีเรื่องเล่าให้แม่ฟังอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็บอกแม่วันเนี้ยครูอะชมผมนะว่าผมอะทำนู่นทำนี่ได้ดีขึ้นนะเร็วขึ้นทำงานเสร็จเร็วขึ้นอะไรเงี้ยก็มาเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
น่าจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้หรือเปล่าที่ทำให้ส่งผลให้เขามีสมาธิดีขึ้นนะคะ
ค่ะ สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเลยทั้งตัวเราเองนะคะแล้วก็น้องนิ้งรวมไปถึงคนใกล้ๆตัวที่เราแนะนำไป
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ
ก็ได้รับผลที่ดีขึ้นจากผลิตภัณฑ์ดีเบรมนะคะแล้วตรงนี้ต้องถามพี่เก่งนิดนึงนะคะว่าทานไปแล้วเนี่ยค่ะมีประโยชน์แล้วก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นขนาดนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดเราหยุดทานค่ะจะมีผลอะไรบ้างไหมคะพี่เก่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ในกรณีของการหยุดทานเนี่ยนะคะต้องบอกว่าจากงานวิจัยนะคะที่เขาทำการวิจัยมาเนี่ยหลังจากที่ ผู้เข้าร่วมงานวิจัยนะคะทานผลิตภัณฑ์ตัวดีเบรมเนี่ย 3-6 เดือนนะคะหลังจากหยุดทานประสิทธิภาพของการทำงานของสมองเนี่ยจะยังคงประสิทธิภาพต่อเนื่อง
อื
ยังคง
ม
ประสิทธิภาพแต่ว่า โดยปกติแล้วเนี่ยมันหมายความว่าอันนี้มันเป็นอาหารเสริมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเรานะคะต้องการป้องกันปัญหาในอนาคตนะคะหลังจากหยุดทานถ้าเรารู้สึกว่าบางทีเนี่ยสมองเราต้องการอีกแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องกลับมาทานใหม่ซึ่งถ้าเราทานต่อเนื่องได้มันเป็นการดีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ นะคะก็คือทานแล้วมีประโยชน์นะคะช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมเซลล์สมอง
ค่ะ ค่ะ
ทั้งในวัยเด็กวัยผู้ใหญ่นะคะและถ้าเกิดหยุดทานก็ไม่ได้มี
ค่ะ ไม่ควรไม่มีผลอะไร
ผลข้างเคียงใดๆใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดที่พี่เก่งบอกว่าเราควรจะบำรุงรักษาเสริมอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะตัวนี้เนี่ยค่ะก็คือทานไป
ใช่ค่ะ
ระยะหนึ่งแล้วเราจะต้องหยุดพักบ้างไหมคะหรือว่าทานได้ตลอดต่อเนื่องเลย
ทานได้ตลอดต่อเนื่องนะคะก็ไม่มีผลข้างเคียงในเรื่องของระบบการทำงานอะไรก็คือไม่ใช่ว่าแบบว่าอาหารเสริมบางคนจะบอกว่าทานไปต่อเนื่องแล้วต้องหยุดพักบ้างเพราะว่ามันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าตัวนี้มันเหมือนเป็นพืชสมุนไพรสามารถรับประทานไปได้ต่อเนื่องไม่ต้องหยุดพักหรือใดๆทั้งสิ้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืมต่อเนื่องได้เลยมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะก็คือถ้าอยากให้ได้รับประสิทธิภาพที่ดีอย่างต่อเนื่องสมองพัฒนาอย่างต่อเนื่องก็คือทานอย่างต่อเนื่องได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วคุณแม่กับน้องนิ้งเนี่ยคือทานมาสักระยะหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ทานต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ทานต่อเนื่องค่ะค่ะ
คุณแม่ทานยังไงคะกี่เม็ด
ก็จะเป็นเช้าเม็ดเย็นเม็ดนะคะส่วนตัวน้องนี่ก็จะให้ทานวันละ1เม็ดนะคะ
ค่ะ อืมนะคะของน้องทานช่วงเช้าหรือเย็นคะ
ช่วงก่อนนอนค่ะเคยให้ทานตอนเช้าแล้วก็เหมือนกับว่าร่างกายเขายังเหมือนกับว่าเพิ่งตื่นมาแล้วก็
ก่อนนอน ค่ะ
รับอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่าปกติเขาจะมีปัญหาเรื่องของระบบลำไส้นะคะคือกินมากเกินไปก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอก็เลยปรับเปลี่ยนมาให้กินก่อนนอนค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อก็แล้วแต่บุคคลด้วยใช่ไหมคะพี่เก่งคะอย่างน้องเนี่ยสะดวกทานตอนกลางคืนก่อนนอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ก็สามารถ
ค่ะ
นะคะ
ทานก่อนนอนได้เพราะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยไม่ได้จำกัดนะคะว่าจะต้องเป็นช่วงเวลาไหน
อ๋อไม่จำกัดเลย
หรือว่าก่อนหรือหลังอาหารเพียงแต่ว่าอาจจะมีบางคนนะคะในเรื่องของกรดหรือแก๊สในกระเพาะเนี่ยไม่แตกต่างกันเราเลยเคยเจอบางเคสเท่านั้นเองนะคะที่ทานไปแล้วเกิดแก๊สที่มากขึ้น
ค่ะ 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 แล้วแต่ละบุคคลด้วย
ใช่เราก็เลยแนะนำให้ทานเป็นหลังอาหารนะคะซึ่งแต่ว่าก็หลายคนที่ทานก่อนนอนนี่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ทำให้หลับสบายตื่นมาก็สมองปลอดโปร่งด้วย
อืม ก่อนนอนไม่เป็นไร ค่ะ ค่ะก็อยากจะให้พี่เก่งฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เรื่องของอายุนะคะน้องทานได้นะคะแล้วก็คุณแม่ค่ะหลังจากที่ทานแล้วแบบว่าได้รับ
ค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่าการทำงานของสมองที่ดีขึ้น
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของระบบสมองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆคือวันนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าสมองของเราเนี่ยผิดปกติหรือว่าเกิดเสื่อมขึ้นมาทำงานไม่ได้เนี่ยค่ะต้องเรียกว่ากระทบนะคะต่อชีวิตประจำวันของเราแน่นอนไม่ใช่แค่แต่เราเพียงคนเดียวนะคะคนรอบข้างนะคะก็ต้องวุ่นวายกันไปหมดเนี่ยถ้าวันนี้เรามีโอกาสนะคะได้มีผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยเราในเรื่องของการดูแลแบบนี้นะคะเราก็ควรจะใส่ใจสุขภาพคือสมองเป็นส่วนสำคัญอยู่แล้วสั่งงานทุกอย่างในร่างกายนะคะมีโอกาสได้ดูแลนะคะอยากฝากทุกท่านนะคะได้มีโอกาสรับผลิตภัณฑ์ดีเบรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะแล้วให้คุณแม่กับน้องนิ้งฝากอะไรถึงคุณผู้ชมด้วยดีกว่านะคะเพราะว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ดีเบรมโดยตรงเลย
ค่ะก็อยากจะบอกว่าทุกวันนี้ เรา ดูแลสุขภาพเราไว้ก่อนนะคะเพราะว่าสิ่งสำคัญคือสุขภาพของเรานะคะการที่เราจะทำงานหรือหาเงินหารายได้เข้ามาในครอบครัวเนี่ยถ้าเกิดสุขภาพของเราไม่แข็งแรงหรือว่าไม่ดีพอเนี่ยมันก็เป็นอุปสรรคใช่ไหมคะก็อยากจะฝากว่าเรามาสรรหาสิ่งดีๆให้กับตัวเรานะคะก็จะทำให้ช่วยทำให้เขาเรียกอะไรอะคุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นนะคะค่ะนะ
ค่ะ อืม นะคะน้องนิ้งฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมคะว่าน้องนิ้งเนี่ยนะคะแบบว่าได้รับผลเต็มๆเลยนะคะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตในการศึกษาเล่าเรียนมากๆตอนนี้ป .3 นะคะได้รับเกรดเฉลี่ย 4.00 นะคะบอกอะไรคุณผู้ชมนิดนึง
ค่ะก็อยากจะให้กินผลิตภัณฑ์ดีเบนนะคะ เพราะว่ากินไปแล้วมันจะตื่นมาไม่เพลียค่ะ
นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณแม่นากับน้องนิ้งนะคะแล้วก็พี่เก่งนะคะผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ดีเบรมที่มาให้คำแนะนำแล้วก็เล่าประสบการณ์ดีๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมฟังค่ะขอบคุณค่ะ นะคะและสำหรับวันนี้นะคะก็ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ดีๆดีเบรมกันไปแล้วนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ